ฉันไปไหน
แถวนี้แหละ
วันวันพันกว่าเรื่องวันนี้
จริงวันนี้
ตรงนี้ตรงนี้ก็พันกว่าเรื่องเหมือนกัน
วันนี้งงหมดแล้วว่าใครอยู่ห้องไหนกันแน่
ก็เมื่อกี้เอ็มมาไปไหนก็เมื่อกี้ออกออกมาจากห้องพี่อ้อมเห็นเจเอ็มมาเลยเอ็มมาไปไหน เพื่อนฝากบอกว่าให้รีบอาบน้ำนอนจ้ะพี่ออมจะนอนแล้ว
อ๋อได้ได้
ได้ได้ได้
คือตอนนี้งงมากว่าใครอยู่ห้องไหนกันแน่ <laughs> เดี๋ยวย้ายไปย้ายมา
โอ้ มาเดี๋ยวลงไปข้างล่างไหม
ไม่ลงจะให้ไปส่งเหรอ
พาไปหาของหน่อย นะ
แต่หนูไลฟ์เสร็จประมาณห้าทุ่มเลยนะ
เออเออเอาเหอะอะไรก็เอา
ได้เดี๋ยวไปหาห้องพี่นานา ได้เออฝากพิมพ์บอกพี่ออมว่าปิดไฟก่อนก็ได้
เป็นนกต่อบ่ ยัง
งงค่ะวันทุกวันนี้ใครอยู่ห้องไหนกันแน่คือตอนนี้คือจะเล่าให้ฟังคือเหตุการณ์ตอนนี้คือ roommate แชมกับพี่เกดอะ แอร์พัง ก็เลยคืนนี้ต้องไปนอนกับพี่นานาพี่จริงแล้วหนูอะไปนอนกับพี่ออมแต่ว่าเมื่อคืนคือหนูไปนอนกับพี่ออมมาแล้วเมื่อคืนแล้วใช่เขาไปไปนอนเป็นเพื่อนพี่ออมมาแล้วหนูอะก็ขึ้นมาเอาของชั้นหกแล้วเมื่อเช้าอะคือไฟดับใช่ไหมลิฟต์พังเอ้ยลิฟต์เปิดลิฟต์ใช้งานไม่ได้ก็เลยต้องขึ้นมาชั้นหกเสร็จแล้วจะมาเอาของชั้นสี่ก็คือห้องนอนกับพี่ออมประตูล็อกค่ะ <laughs> ล็อกได้ไงไม่รู้เพราะว่าตอนที่หนูเดินออกมาคือประตูยังไม่ล็อกอยู่ หนูก็งงมากหนูให้น้ำมนต์พี่น้ำมนต์น่าจะรุ่นเดียวกันนะน้ำมนต์รุ่นห้าหาห้องพี่ออมให้คือตอนแรกหนูก็งงมากว่าทำไมหนูจำห้องตัวเองไม่ได้ที่นอนเมื่อคืน <laughs> แล้วประตูก็ล็อกแล้วแบบงงมากจนแบบกุญแจห้องก็ดันอยู่ในห้องอีก <laughs> ก็เลยต้องเปลี่ยนกลอนใหม่หมดเลยเสียไปหนึ่งพันสี่ร้อยบาทแต่หนูไม่ได้เสียนะใช่